มันจริงจังไปไหม <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pungpeee อีกแล้วนะคะ ก็กลับมาแล้วนะคะ จากที่ห่างหายกันไปตั้งนานเลย ก็กลับมาแล้วกับคลิปแชร์ประสบการณ์นะคะ ตั้งแต่ที่เราเรียนไอทีบางมดมาเนี่ย ตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่นะคะ ก็คืออยู่ปีสี่เทอมสองแล้วใช่ไหม ก็จะมาบอกได้ว่าเรามีแผนที่จะทำอะไรต่อ แล้วก็จะมาเล่าตั้งแต่แรกเลยว่าก่อนเข้าเนี่ยรู้สึกยังไง แล้วตอนที่เรียนแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ เราก็จะมาเล่าทั้งหมดเลยเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ห่างหายไปนานเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปอย่างจริงจังแล้ว สัญญา จะว่าไปแล้วอะเวลามันก็ผ่านไปไวเหมือนกันเนาะ ก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากทำอะไรอะเรารีบทำเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายในภายหลังนะคะ ตอนปีหนึ่งนะคะ เราเข้ามาได้ยังไง คือปอนอะติดรอบหนึ่งนะคะ หรือติดรอบ portfolio โครงการเรียนดี ตั้งแต่เดือนเออมกราปีสองห้าหกสองเลยนะคะ ก็ติด แบบช่วงแรกๆอะเลยอาจจะมีเวลาเตรียมตัวมากกว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะนะคะ ปอนก็จะเตรียมตัวโดยการที่เออเรียนภาษา C ดูเฉยๆว่ามันรันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเบื้องต้น basic มากๆ แล้วก็ดูเรื่องภาษาอังกฤษค่ะทำ แกด อังกฤษดูอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนประถมนิเทศอะค่ะ คณะเนี้ยเขาบอกว่าข้อสอบแล้วก็สไลด์ประกอบการสอนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย การบนการบ้านเนี่ยโจทย์เป็นภาษาอังกฤษเราก็รู้สึกเรากลัวไง <laughs> ก็เลยแบบว่าไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเตรียมตัวแค่นี้ เปิดเทอมใช่ไหมคะ เปิดเทอมมาตอนเดือนสิงหาเจอเลย Basic Programming นะคะ เปิดมาสอน Java เลย สอนสร้าง method สร้าง attribute ของ Java คือตอนนั้นคือแบบ งงมากอะไม่เข้าใจเลยจริงๆ แล้วแบบว่าเรียนวันพุธจำได้เลย เรียนวันพุธแปดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งอะมันแบบมันหิวข้าวมาก คือมันใช้พลังอะไรเยอะมาก เหมือนเป็นช่วงปรับตัว มีเรียน Web Tech นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการเขียนหน้าเว็บนะคะ ออกแบบหน้าเว็บไซต์ต่างๆ เขียน เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แบบเบื้องต้น เพื่อนปอนเนี่ยจะชอบวิชานี้กันเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็แบบใช้พวกครีเอทีฟของเราอะไรอย่างนี้ นิดนึง แล้วก็มีวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หรือวิชา Discrete Math เนี่ย คือวิชาคณิตศาสตร์ของนักไอที ก็จะมีเนื้อหาของม.ปลายมาบ้างนะคะ ก็คือเรื่องเซต เรื่องตรรกศาสตร์ เรื่องมันเรียกว่าอะไรที่แบบเป็นสาม ห้า เจ็ด เก้าอะเออ นั่นแหละ เรื่องนั้นนะคะ งงๆนิดนึง พอมองตอนนี้เรามองย้อนกลับไปเรารู้สึกว่ามันง่ายอะแต่พอตอนนั้นอะเรารู้สึกว่ามันยาก เราก็แบบอ่ะไม่เป็นไรเราก็ผ่านมาแล้วนะคะ ก็มีวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็มีเรียนพละ <laughs> ตอนนั้นก็จำได้นะคะ แล้วก็ลงปิงปองไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย เรียนแล้วก็ทำกิจกรรมมีรุ่นพี่ปีสองปีสามเนี่ยเขาจะจัดให้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมแบบติวกันแบบเหมือนเรียกว่าอะไรพี่สอนน้อง หรือ แบบเข้าชมรมต่างๆของคณะอะค่ะ แบบว่าชมรมพิธีกร ชมรมเล่นดนตรี หรือชมรมอะไรอีก จำไม่ได้แล้ว เราก็เหมือนต้องเข้าเกือบทุกกิจกรรมเลย เพราะเราเป็นเด็กกิจกรรมนั่นเอง ก็เรียนอย่างเงี้ยแหละมาหนึ่งเทอมนะคะ ก็ถึงช่วงสอบ ไอ้ช่วงสอบนั่นแหละเป็นช่วงเวลาที่ แย่มากของเราเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการสอบครั้งแรกในชีวิตมหาลัยเลยเนาะ มันก็แอบตึงนิดนึง ไม่กล้าไปติวกับกลุ่มเพื่อน ไม่อยากให้เพื่อนน่ะมาติวให้เราตั้งแต่ศูนย์อะไรเงี้ย เราไม่อยากให้เพื่อนเห็นว่าเราอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เราก็เลยทำการติวเองไปนั่งอ่านเองคนเดียวเลย ตอนนั้นจำได้เลยว่าก็แบบหิ้วโน้ตบุ๊กไปคนเดียวในห้องสมุดชั้นสามนะคะ หอสมุดกลางข้างๆคณะเลยเงี้ย ขึ้นไปนั่งอ่านคนเดียว อ่านอย่างนั้นไปตั้งแต่ประมาณแปดโมงตั้งแต่เขาเปิดเลยแหละ แล้วก็ออกประมาณแบบสามทุ่มนั่งอยู่ในอย่างนั้นอะเครียดมาก อ่านไปก็ แบบเรียกว่าอะไรอะมันไม่ค่อยเข้าใจอย่างเงี้ย เออ เราก็ เหมือนรู้ limit ตัวเองอะว่าเนี่ยเราเอาเท่านี้ละกันเราเอาเราแบบเราพยายามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดสินใจไปนอนนะคะ เพราะว่าถ้าหักโหมไปมันเหมือนแบบมันไม่เหมือนเรียกว่าอะไรมันไม่ได้แล้วว่าเรารู้ตัวเองว่าเราเอาเท่านี้แหละอะไรอย่างเงี้ย ทำตามความสามารถของเราละกันถึงช่วงประกาศคะแนนของวิชา Java Programming อะจำได้เลยว่าคะแนนที่เราได้เนี่ยมันต่ำกว่า min นะกว่า mean ประมาณสองคะแนน ใช่ แต่ว่าคือมันคะแนนที่เราที่เราได้มาเนี่ยเอ้ยมากกว่าที่เรา คาดหวังคาดหวังไว้อย่างเงี้ย ตอนนั้นอะคือดีใจมากเลย เอาจริงๆว่าตอนนั้นคือดีใจมากๆว่าเอ้ยเราเราทำได้อะมันมาจากความพยายามของเราอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นอะก็เลยรู้เลยว่าความพยายามอะมันมีอยู่จริงเว้ย แบบว่าจะวิชาเล็กวิชาน้อยกี่หน่วยกิตก็แล้วแต่แบบมันก็อ่านแบบเต็มที่กับทุกวิชาเลยจริงๆอย่างเงี้ย แล้วคะแนนที่ได้ออกมาค่ะ มันก็เป็นคะแนนที่ไม่ได้เยอะอะแล้วก็อาจจะไม่ได้ผ่าน mean ผ่านเกณฑ์อะไรของเขาอะแต่มันแบบมันมากสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเราแบบภูมิใจของเราแล้วอะไรอย่างงี้ แต่จริงๆอะเราอะที่เราเครียดอะเพราะว่าเราเครียดเพราะคำพูดของคนอื่นหรือเปล่าเอาจริง ๆ ใช่ไหมดังนั้นอะเราไม่ควรเครียดกับคำพูดของคนอื่นว่าเฮ้ยมึงได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะเครียดตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเราเครียดเพราะว่าตรงนี้นะเราตัดทิ้งไปได้เลย เราไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะตอนปีหนึ่งก็คือจะ mindset ดีมาก เราอย่าลืมเข้ากิจกรรมนะคะ ต้องทำกิจกรรมด้วยโอ้โหทำเยอะมากเลยอะเป็นทุกอย่างเลยตอนนั้นอะเป็นแบบ พิธีกรของคณะนะคะ เป็น เอ็ม ซี จำไม่ได้แล้วเฟชชี่เกมอืมเป็นนางนพมาศอีกคือทำทุกอย่างคือแบบว่าชีวิตนี้ชีวิตมหาลัยฉันต้องคุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนประมาณปีหนึ่งเทอมสองนะคะ เนื้อหาเนี่ยมันก็จะ advance มากขึ้น อย่างวิชาตอนปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น Basic Programming ใช่ปะแต่พอปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยมันก็จะกลายเป็น Advanced Programming เรียนเกี่ยวกับพวก Cloud นะคะ Cloud แบบ Cloud Service โอ เอส อะไรอีก Data Structure อันนั้นน่ะเป็นการเรียนออนไลน์ครั้งแรกในชีวิต เนื้อหาค่อนข้างยาก แล้วมันเป็นออนไลน์อีก แต่ข้อดีก็คือเรามีเวลาทบทวนมากขึ้น แต่เนื้อหาเนี่ยจะยากหน่อย ปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยจำได้เลยว่าร้องไห้เกือบทุกวิชานะคะ ตอนปีหนึ่งขึ้นปีสองอะตอนปิดเทอมอะเราแบบ เครียดอะเราไหวกับคณะนี้จริงๆหรอ เราก็เลยแบบเตรียมตัวหนักมากนะคะ ขนาดปิดเทอมอย่างเงี้ย เราได้ไปเจอเว็บเว็บหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Free Code Camp อะเรา ทำเกือบทุกวันจริงๆค่ะไอที่แบบ JavaScript อะแต่ปีสองเนี่ยก็จะเจอเรื่องเขียนเว็บแบบว่าจริงจังมากขึ้น คือแบบเขียนได้แหละไอเว็บเนี่ยเขียนปีสองอะเป็นลูกอีเว็บเลยอะเขียนแบบ front-end เขียนแบบหน้าบ้านของเว็บอะแล้วก็ back-end ด้วยนะคะ แบบว่าเป็นหลังบ้านของเว็บแบบดูเรื่องของด้านแบบด้านหลังบ้านพวกแบบการประมวลผลต่างๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเรื่อง Database ค่ะเรียน Database ด้วยเรียนอังกฤษเหมือนเดิม เฮ้ย มีด้วย Network ตัวดีเลย ตอนแรกคิดว่าปีหนึ่งโหดแล้วนะ ปีสองเนี่ยโหดกว่า ตอนปีสองเทอมหนึ่งอะเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ แบบไม่อยากเรียนต่อแล้วเลยอะตอนปีสองอะไรเงี้ย แล้วก็เพื่อนๆจะเบื่อนะคะ เลยมานั่งข้างล่างบ้าง <laughs> คือแล้วช่วงเวลาตอนปีสองเทอมหนึ่งอะไรเงี้ยที่มันจะกำลังจะเข้าสู่ปีสองเทอมสองค่ะ เพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะหาที่ฝึกงานกันแล้ว เหมือนจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าเนี่ยเราจะไปทำงานตำแหน่งอะไรดี ไปทำงานแบบทาง Data Science และทำงานแบบเขียน front end แบบเขียนออกแบบเว็บไซต์เป็น Developer เรายังไม่รู้ตัวเองเลยว่าเราชอบอะไร พอมาปีสองเทอมสองเนี่ยก็คือมีวิชาวิชาหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าวิชา DevOps เป็นวิชาที่แบบว่าเรียนไปแล้วมันสนุกดีนะคะสำหรับเรา เราอยากไปต่อด้านวิชานี้เลย คือเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นและท้าทายอะไร ถ้าอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ ลองไป search เอาเองได้นะ เราก็เลยไปปรึกษากับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบว่ามี passion กับด้านนี้ แล้วจะไปฝึกงานด้านนี้อยู่เหมือนกัน เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยลองไป deploy เว็บเว็บนี้มาสิ เอา GitHub ให้เราโยนโค้ดให้เราเนี้ยให้เราไป deploy มา เราก็แบบก็มาดิ แล้วตอนปีสองเทอมสองนะคะ อาจารย์ก็ให้เราทำจับกลุ่ม สาม คน เขาเรียกว่า integrated project ทำแอปพลิเคชันทำ front end back end ทำ database แล้วก็ทำ DevOps นะคะ แบบ deploy ขึ้นเบราว์เซอร์โปรเจกต์นั้นอะเราก็เลยทำ DevOps นะคะ ที่เราเรียนมาเนี่ย เราได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้ว นี่ก็มาถึงปีสามแล้วนะคะ วิชาเนี่ยมันจะไม่ใช่เขียนเว็บแล้ว มันก็จะมีเรื่องของ Data มากขึ้นนะคะ เออ Database แบบ NoSQL อะแบบ MongoDB อะไรอย่างนี้ เรียน Security นะคะ แบบความปลอดภัยทางไซเบอร์ คณิตศาสตร์ Applied Math for Data Science นะคะ ค่อนข้างที่ชอบวิชาตอนปี สาม มากกว่าเนาะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้แล้วว่าเราอะอยากทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเราเริ่มมี passion มากขึ้น แล้วตอนปี สาม เทอมหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวหาที่ฝึกงานแล้วนะ เพราะว่าปี สาม เทอมสองเนี่ยเขาจะให้ทั้งเทอมเนี่ยค่ะฝึกงานแบบสหกิจ ตอนนั้นปอนก็เลือกฝึก DevOps ที่ Accenture Solution นะคะ ฝึก สี่ เดือนอืมฝึกแบบเป็น work from home นะคะ ก็คือเราเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการเข้าออฟฟิศเลย ฝึก DevOps ทำ service ใน เอ ดับเบิลยู เอส อะแล้วก็ได้เบี้ยเลี้ยงด้วยนะ ได้เยอะอยู่ค่ะ <laughs> พูดได้ไหมเนี่ย ตอนปี สี่ เนี่ยต้องทำโปรเจกต์จบนะคะจากกลุ่มทั้งหมด สาม คนทำโปรเจกต์จบทำอะไรก็ได้แอปพลิเคชัน หรือทำแบบวิจงวิจัยอะไรก็ได้เกี่ยวกับ ไอ ที อะไรให้ความรู้ที่เจ้าเรียนมาทั้งหมดตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ย เอามาทำโปรเจกต์นี้ให้มันผ่านนั่นเอง แล้วปอนนะคะก็เลือกทำ Smart Farming นะคะ ก็คือทำ ไอ โอ ที เป็นโปรเจกต์จบนะคะ กับเพื่อนอีก สอง คนก็คือหยกกับริวนั่นเองปี สี่ เนี่ยจะเรียนเกี่ยวกับพวก Business เป็นส่วนใหญ่ ๆ และวิเคราะห์องค์กร คือปี สี่ เนี่ยจะมีวิชาเลือกแล้ว มันไม่ได้แบบวิชาบังคับของภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบเราสามารถเลือกได้เองว่าจะเรียนวิชาอะไร มันก็ลงวิชา เอ ไอ ไปนะคะสนุกดี แล้วก็ทำโปรเจกต์จบไปด้วยนะคะ แล้วก็present ตอนเดือนพฤศจิกานะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าจะเข้าห้องห้องสมุดนะคะ มันจะเป็น hall ใหญ่ๆ โชว์ผลงานโปรเจกต์จบของตัวเองอะไรอย่างนี้ ใช่ แล้วก็ไม่อยากจะโม้เลยนะว่าเราเนี่ยได้รางวัล Popular Vote จ้า ของสาขา ไอ ที แล้วซึ่งเนี่ยลืมบอกไปว่าโปรเจกต์ Smart Farming เนี่ยปอนก็ทำในส่วนของ DevOps นะคะทำในส่วนของ Infrastructure ทางด้านเซิร์ฟเวอร์ของไอตัว ไอ โอ ที ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้ดูได้เลย นี่คือภาพบรรยากาศของวัน D-Day นะคะ เขาจะเรียกว่าวัน D-Day นะก็คือวันที่เขาจัดบูธโปรเจกต์จบนั่นแหละ ไม่รู้ว่าน้องๆมากันหรือเปล่านะคะ ก็คือวันนี้แหละเก่งมากเลย แล้วตอนนี้ปี สี่ เทอมสองก็คือปัจจุบันนี้นะคะ เราเรียนอะไรบ้าง Security แล้วก็ลงวิชาเลือกเรียน Logistics and Supply Chain ไป ลงญี่ปุ่นไปอีกนะคะเนี่ยก็ลง Basic เอ่อ Japanese ไป เทอมนี้เป็นเทอมที่ค่อนข้างสบายที่สุดนะคะ ตอนนี้ปอนก็ทำพาร์ทไทม์อยู่ที่บริษัทบริษัทหนึ่งด้วยนะ อีกหนึ่งเดือนเนี่ยปอนก็จะจบแล้วนะคะ เราไปถ่ายรูปจบแล้วนะคะทุกคน ปิ้งปิ้งอันนี้คือรูปจบของปอนเองนะคะ ไม่อยากให้ดูเต็มเลยดูแค่นี้ก็พอเด้อ อยากขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยแบบพยายามมาถึงจุดๆนี้ เราไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ เก่งมากที่ยังสู้ต่อไป ภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ที่ผ่านมาถึงทุกวันนี้ จากเด็กที่ไม่มีประสบการณ์เลยในด้านของเขียนโปรแกรม แต่ก็มีประสบการณ์ต่างๆ มากมาย เราก็สามารถเอามาเล่า กับน้องๆได้อะไรเงี้ย เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอยากทำอะไรทำไปเถอะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะกลายเป็นประสบการณ์ให้เองนั่นเองนะคะ แผนของปอนในอนาคตนะคะ ก็คือปอนเนี่ยมีแผนที่จะเรียนต่อปริญญาโทนะคะ เนื่องจากว่าปอนเนี่ยอยากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนั่นเอง ที่สอนทางด้าน Cyber Security นะคะ ก็คือจะเรียนปริญญาโททางด้านนี้แหละ แต่จะเรียนที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งในภายหลังแล้วกันนะคะทำเป็นคลิปแยกก็ได้เนาะเพราะตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอผลอยู่เลย <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนจบนะ ก็อยากบอกทุกคนว่าสู้ๆนะคะน้องๆทุกคนที่กำลังจะเข้ามาเรียนที่นี่ แล้วก็กำลังเรียนอยู่ที่นี่ อยากรู้อะไรหรืออยากแบบปรึกษาอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดนะคะ ทักมาใน ไอ จี หรือ Facebook ก็ได้ว่าแบบเครียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพร้อมตอบเสมอเพราะว่าเหมือนเราผ่านมาเกือบทุกอย่างแล้วเรื่องดีแล้วก็มีเรื่องแย่แล้วก็มีนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวปอนไปก่อนละกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ปอนด้วยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย